เรียกกูล่เนาะบ่าวไถยก็พอแผลจะมาไปดุน้องบ่าวจันโอพี่น้องคนที่เทพื้นนี่มื่นคนสิบแปดกี่สี่คนสิบห้าแตกกี่สี่กันมื่นนะสายเถิดกี่สี่มื่นสายกี่ชี้นี่สายคนดีวยซ้างบไปบบไปบบไปชุมอาเนี่ยโบเหน อ้หายสิพันไปชื่อ,อยังงามมอนี่นะไปชื่ออะไรไปชื่อดบอไปชื่ยังชื่ใครชื่อใครด้ได้เ่นหน่วย,วยได้สองหน่วยเงินสิพันน่ะหน่วยงแ่สาหน่วยเนาะชื่อใครสองหน่วยเจ็ดพันก็ซื้อสองหน่วยเจ็ดพันแ้วก็ซื้อขนมได้ทุกหนึ่งเงินงกาหายสนะิพัน่ื่อไครสองหน่วยมา ดูบะเทอร์กินเลยก่าเลือยสามพัน <ไป S 1> ชื่อหน <33 S 1> ึ่งทุมดบะเตอรแล้วไปตัดไหม ยันงูพ่อบ่อปลาอาจารย์โอ้เพิ่อผ่ามาเจ้าหน้าบ้านที่ชื่อเตียงจีบบ่ต้องเจ้าน้ำก่อนเนาะอาต้องเอาตามชุดประสงค์ของใหญ่เพื่อนท้อสิเหตุโดยบริหารพัลการมันกับบอควรได้บอกแมนแมนยูมันตัวใจเพื่อนบอกให้ชื่อเตียงกัแมนยูเนาะแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนั่นแล้วดึงตอกดึงเตียงก็ได้นี่เด็กครับมีให้ให้มันได้นำได้อย่างตามจุดประสงค์มันก้อนน้ำประเพณเนาะ ตัวที่สําคัญหลักลักนะน้่งในแล้วก็ห้องน้ำก็สําคัญเน๊ยสาคัญแล้วเขาจะไปมุนปลาซุ่มซี้จุ่มหาพ่นกับตึกแตนต่อยต่อยแบบเว้อีกพวกเบนเนาะเจ้านะห้องน้ำแค่ในนี่เราแหละมันบ่เหมาะแล้วที่จะอยู่หน้าบ้านคนเห็นหลังบ้านให้คนมันยุดก้อนเนาะจะให้บอลเทอร์เริ่มคุดหรือว่าจ่าจะให้บอลเทอร์กับ เจ้าขุดได้บ่เอาเจ้าสิคุดได้บ่เจ้าสิคุดอยู่บ่ขุดคุดชอยระเทิดบ่อืมอยากได้เเนาะอยากได้บ่เพิ่นอยากได้เด้เพิ่นยังขุดนั่งนั่งใกล้น้ำลายแตกบาดนี่แม่นแต่ว่าทองบ่ค่อยดียากอยุติยอเราคอของไปได้เขาปลอกไวนี่ไม้ไวนี่เจ้าเลยมัดอ บอลเรเห็นยังไงนะบอลเราจะออกแบบเพ็ดเบบอลหมงนางดินเย็นอโจครงการแต่ทั้งงานบ่าวเฮียบดทั้งบ่าวเสียจักโอในโครงการ่อยโครงการโนนาดิเินะมนอนไลห้างที่ทน้องเินะอื่นมากล้อื่นลทีอพ่อหวงแพทย์โดยจเจาะได้พวกไฮคอยนนี่นะคุใช้แ้นบาท เจาะยังอ่ะนะเจาพระลวงพระคุณเจาะเลยอเจาะกได้แล้วดูดูคนเนาะคอยเยอะคอยอยากอันนั้นคอยอยากแขนแบบมันมีปองแขนฟ้าเยอะแขนบ้าปปองได้ใช้ได้ใช้บยเอาประกายเขาอยากสื้อเป็นซองจแ้นบาปใช่ไหมใช่ไหมแกให้เบิ้งใช่มาบ่งด้วยพวกเอยยังมาหากระดูกตหารไอหาร กะจายตำรวจตะกี้กะจายมือทุกคนนะอย่านาที่มือบอดเพื่อนนะจังวานาทีม้วนบังมาอยากเบังมาเ้เราไปยังอยู่่ยนะเดกินดกรอยากย่าบบวอ้ยอือนาทีนาบอดเพื่อนแทบไปนอนกินชมนี่ นี่ใช่ห่าขมอย่าโมอย่ายมแมความลามาใช้ดวงพอคูนนี่ดวงพอคูนรุ่น่บ้างน่ให้ให้เบาๆบ้างนี่ก็ยังให้เจ้าเจ้าเจ้าเจาไอ้นี่เรค่เลยมันไม่มีูนนี่บ่เหยากเล้วนี่ยะจัาวบ้ดีีย ใส่รอบันเลยได้แล้วนะผู้ใดสิเจ้าเพื่ด้ใส่รอบอาได้เมื่ออยได้มาคองพวกมาค้องสถิตสงจันไปกีคอยได้มาพวกคนเราคนไทยเลยเบิ่อเือนไะเพอนน้พนเพื่นนะเพ่านเ่อนเน่อนพอนพ่อนเอเอ่นา่อนนี้ฮะ่อ่อนเด้อมนเนเอออเ่าเ่อ ก็ได้มาได้ใ <Charl> ช <eston> ้ไอนี่บังไปถามบ้างไปได้มาในกีตาร์เขาให้ไปได้กีตาเก่าๆใช่มาในกีตาร์เลยไปบอกดิบ้านสว่างบ้านบ้านสว่างเห็นหล้วแผ่นนมพนบอกเขาให้แล้วเพือนให้แล้วเออตองนี้เรามาบูชาพระพุทธัดป่าเพียรรมบ้านสว่างงาานสว่ฮ เรุดก็รุดอยู่ในเดนบ้านสว่างสุกมาแต่บ้านตะคอไปเป็นโรคก้าหาเปวดโรคกล้าแล้วใส่กลางไปมุญเลยตรงมีหูนี่นี่เนาะบ้านเนาะด้วยมันบ่มีหูเอาไปคล้ายคนบ้านสว่างเขายังซื้อเอาคือเก่าอันนี้นะเขาทำบุญเขาไปทำบุญกับบ้านสว่างกระทุกหมด่ราไม่ใช่เหตุเตียงเดินทางพอรู้แพทย์ว่าใช่บวชหรอกพอรู้แพทก็ได้ พอตันั่งบางเดียวจะฮักแอบล้อใส่กระเป๋าไว้บ่าวทูดขยันมากมทางแม้กระทั่งทางเดินหน้าทางเดินไปหน้าของชาวบ้าน แม่ป้ามันบอกให้ทางท่าเมื่อวานนี่ได้ผ้ามาใหม่หรือจ้าดย้ยเนาะขนาดขนาดพี่น้องเลยไปสุดยอดอันนี้พี่น้องอ๋อโถทางแก้มนั่นหน่มแบบาทางแก้มนี่อีกบ่บดเทิดบานนี้ทางแก้มมึงนั่นหน่มาทางแก้มมึงนี่อีกบ่หรือว่าทางแก้มเดี๋ยวนี้แก้มมื่อวานก็บทางแล้วมัน็นยางได้บ่เอานี่ มันจะเหยียบต่อมาทบพี่น้องเลยสบายดีเพื่อนคนแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีบอสได้ผ้าไหมมึงจัดเลยพีน่น้องวันนี้ฮะแม่ป้าเพิ่นมาเมื่อวานนี่เรามาหนากเราไมีเรามีตะโคกลงลุ่มพื้นพี่น้องเลยโคงลุ่มพื้นบัดมันมีข้าเจ้าใสา่คอลูลูกหวยน้อยนะเรากะว่าบอกกันทางสบายว่า ทางถ้าให้แม่ป้าในเด้อแม่ป้าไปหน้าในาตเปียกมันผุนตกเกี่ยวอ่ะบ่า,บาเถอมาเมื่อนี้ได้ผ้าพี่น้องจัดด้วย้ขยันขนาดพี่น้องเลยเนาะนดยอพี่น้องบ่าเทิเนี่ยฮะขยันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แล้วพี่น้องเลยเพื่อนวอาว่าวคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากเราดูเราเห็นนอนเราจากได้พี่น้องเอ้ยว่าหยอกว่าเถิดพี่น้อง แ,แล้วขหยันได้ดีได้พี่น้องเอ้ยกลับไปได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮะทางกลับไปแล้วบัดเนี้เข่าอยู่บ่บัเถอดขัดพนทเรนึงเนาะม,มีแต่เก็บภาษาไว้บัดน,นี้มันเป็นของเขาอะไผ้ากด็ดีคือเห็นแล้วสบายแล้วอาการเริ่มดีขึ้นอยู่บ่จะวืะดีขึ้นหลายนนอยู่เนาะมีแต่คอยว่าคอยจานเราและให้กำลังใจเาราเราต้องการกำลังใจสบายนะ ทางทีมงานมากับให้กำลังใจเรางัวเราว่านนั่นนี้พอเราลืมไปบางทีเราก็คิดว่าลูกคนละจักรกแล้วก,ลก,ลก,ลกันเนาะแม่เห็นว่าเราอยากได้ลูกเราอยากได้ลูกอยู่แต่ว่าถ้าเราหายอาการเราดีขึ้นก้อนขอ่อยวอเอาคือกลับเมื่อพุ่นแล้วเนาะพ่อแม่ก็คือเห็นแล้วปลูกเราไว้มัดเราไว้เราแหงกดดันมาเนาี่ยนะบัดมายมเจ้าบัตมาผูกน,นะวมัดมาดนี่ แล้วก็อาการบีขึ้นลาลยได้อขวาได้อย่าลืมให้เรากินยางามเด้เหมเือนกค่ะก็ะลืมเลยโอ้ยขิ้นลายกลับมากเก่าแล้วยางามเลยก็ยูอือฮวันนี้ป้าตัว ใกล้เเชียงนองนี่ก็ทางเอาแบบนี้ก็ได้ป่ะนี่ฮะพอเดียวเห็นน,อน,น้องเนาะพรแปดพรโมเพยอ่าตุ้ยน้องบาลเทิดขยันขนาดได้พี่น้องเลยชมว่ามันทางปลาแตวแ้วเลาเอาอยู่บาลเทิดดุบาลเทิด มักซอยหมูมักซอยผีน้องเฮ็ดแบบว่าง่ายกับคนบ่มนักแหง้งแพงกระดูกนะผีน้องว่าง่ายแลยนะครับถือว่าไปอยู่น้ำไผ่ก็อยู่ได้ผีน,ออนอ้องแบบว่าเธอเนี่เพราะว่าทุกคนเพื่อนกับจากได้เห็นคนดุคนมันไปอยู่น้ำกระดูกเพราะว่าได้อาศัยต่างกินต่างมือนะเวลามีแบบมีงาน แน่นักแน่นากะซอยกันเหนหมขาก็ีเนาะบ,บนีเาานะานนะฉบายเนาะ,ด,ด,นะดูขอยวายนเ,<อ>าเนาะน้ะองใบมายืนเป็นกำลังใจให้นั้ฮะยืนเป็นกำลังใจให้ชื่ยอด เดเลยจุดยอดหายมักชีพได้บอหายมักซาวอิกงหายมักซาวเลยว้าวบอหายมักชิพจันดิบอหนี้พี่น้องหายมักซาวเลยหายบอเถิดคือเราซาบาดไอ้เทอรเฮ็ดได้บอยังเราพอแล้วพอแล้วยอมแล้วอ้าวบอหนี้บอเถิดดูขนาดมันนี่ฮะ เราเราดูให้ตีนเราดีเบิ่งตีนเราดีเลยทางท้างให้แม่คอยตีนเราก็ดีเลยทางทางให้แม่ป้าเพิ่นแม่ป้าเพิ่นบอกว่านี่บอกบอกสบายดอกหักบาเทิดเราทางให้ทางแรกเราบดีบร้อย

เป็แมันงวงนีิมชาไม่แม่บัดนี้เอาลงมาชุบยังเหาไม้นี่เลยเป่านมันั่ยีออเปทานเคลียเคลียทานมาใช้แต่ใหม่ใหม่หมดเลยพอแผ่เลยบ้ดนี้ฮะเงอนี่แบบนี้แรงไฟวาวนะโอ้จ้ากหม่จำนั้นกับุนมันใหม่หมดเลยกูจักับเาบ่ะจงไหวได้นะใชเป็นจงดีจงใช่ออมหอยหรอวะ ใบเพาพี่น้องโอเคบ่เถิดเลยไหม่บัดบันนี่นะขยันแฮงบ่เถิดเนาะคนต้องเผ็ดในผ้าไหม่แหงขยันเมนชุดยอดอะไรฮะมือนี้เดีพ่อสาวใบจึงขาดเถินก็ได้เนาะเราดุอีมือนี้เยอ่เถิดงานเงานี่นู่คือว่าเห็นในคลิปพอลูกแพะล้มส่วนลด นาทางล่างไงเกิดวุฒิเหตุเนี่ยเิดวีเหตุมือหน้าทามือแรงนะคะเธอนั่ไปอินคืมคืนเนี่ยนไปใส่เราสิไปใส่ือี่ซ่องเถื่อไปให้หยอกสาวเฉยขวงงข้าไปเงียงกบวะขามือนี่บันนี่ขั้นไปเนั่นสาวขวางสบายีใช่กระจีเราไหวเพ้าะเธอมาคือมได้เนี่นงัดได้จริงดแล่เลยรถนี้นะขันวัดท้งตัวเ เอาพันเอาได้ป่ะนี่พันเอาเรไว้ดั่งไพ่เด้อจูดีเลยเดานี่เดี๋ยวจูดิ่มได้ไว้ดั่งไพ่หนึ่งเขาเอออเาายก้ามันจูดหักมันหักลงรุกะเพราะว่าเขาจูดเหล่ามันได้นี่คุมไพ่มันมีต่อได้นี่ในลายต้นเติมหนึ่งเข่าซุกเป็นทลายมือแม่ได้แล้วหลายมือเติมอเติมไม่ได้ไปแบกไก่อีกเนาะแม่มาท่ายเอาอนนี้คอยแน่นี่มันเท่นี่อ่านึ่ ธงข่อยยืมยืมธงเมียนี่ยืมธงเมียมาสามมือ,อนั่นเลยไปเห็นเัินฮะยืมธงเมียสามมือ,อยังมาช,ชักให้เราดิเง <ren> ี้ยเป็นว่าอยู่ได้คุณยายใจดีเพป็นเว่าอยู่ได้เพป็นเว่าว่าได้อันว่าประตูนั่นเราใส่ผ้าธงเมียว่าะสิธงเมียไอเดียด้วยยืมธงเมียเก่าอะไรละเมียว่าเอาไปสามมือธงข่อยก็ถิ่มเลยแล้วเราเอาส่ก็ลุกใจอยู่ดิฮะธงข่อยกันแล้วแต่ละคนถูกเมื่อไรขคนจะไปโทษเลยจะซักให้เมียคืนว่ามีเงินซื้อใหม่แล้ว บอร์นี่เบอร์นี่ครับจนก็เกิดกบข่อยเล่ากับขาดแห้งถูกเล่าน่ะกบผีโหดแห้งอยู่ตรงนี้เกืิดชอบคนได้โหชื่อแต่เพื่อนเกนี่ฮะพ่อแม่ใครจะชอบนี่ลูกใครเด้อลูกชื่อไห่ได้นี่ฮะทุนแห้งน่ะดีก่ายลูกชาวมันเป็นลูกสาวชื่อมาให้พ่อเป็นกองคอนพ่อชื่อชื่อเกือบขาดเกือบมันแอ๊ดขาดชนหนึ่งรถชื่อไงพ่อเจ้าชื่ออะถรพ่อชื่อเกือบนี่ เกือบถ้าเป็นชิ้นเดียวกันแล้วมันแข็งแก่นเนียนวะจนทานเบาๆเนี่ยชุดยอร่อยเนาะหอมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยไข่ก็บอโอ้ยจนแห้งทงกระขาดไข่บยืมถงเมียผู้ใดทิวอกว่าจนถุงยืมคันยืมได้ข่ยนะเอาข่ตันี่เงินนะบอได้น้องแดงมาคองขึ้นลายยังตู่นี่ยังันี่อุ๊บอุ้ยอุ๊บอุ้ยอุ้ยอุยุุยุุยุุย เฮ็ดแบบมันอ๊บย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 บเห็นยังไงนะเอาแขยื้อได้แขยื้อบ่หน่แขยื้อกันเอามือเอามือใช้ชี้น้ำหน้าบาบ่บ่แบบใช้ชี้น้ำหน้าบ้างขยื้อกันเนาะมีหัวเรือเนี่เย็บเย็บเย็บงานงานชั่วนได้แล้วใชนนหมงานไปงานมาต้นไม้ไม่ใชกตะบัวเป็นเครื่องบู๋งงงงอหยกหยกเบิ่งแน่พี่น้อง เบิกแน่พี่น้องทางทางเทิงพุทหนังแน่พี่น้องบาบอเห็ดทางเบิงพุงาไม่เยือดรจนหัวบาคด้นคนคือไม่าบลองกันว่าลิงเล่าไม่มาด็ันปัเนาะเยอบอยู่มางัดทางนี้มันจะขึ้นนะหทั่วนเ้าทอนนี้น่ะเออเหมารีกับส่ใบห้องเพงเละห้องห้องเพงเงินประทากันได้นะ โอ้โหดีเนาะคืนกัร้องอยู่วะไอ้เถิดเพลงฮะแต่คืนกับร้องับอสจะร้องกับร้องหน่อยเถอะวนาะบอสได้ชื่อคนบอสร้องก็วิทยุนะบ่เถิดนะมักมักเพลงไหนมูนไปรถแตกเอาเพลงนี้รถคนอยากได้อยากมีแน่นี่แล้วคืนกับร้องเพลงเนาะนี่บอสคอยบอกไอ้เถิดนะบอสเถิดเราคนได้ ีเจ้านกได้ลูกเจ้าสิอะไรต่อเราจะเาเอาไดเด้อเสือเราาเอามูขึ้นขึ้นเแล้วแมนบอเถอะเากระยานะแมนบอนทวาตัวแล้วหมตัวหมตัวเตินผู้อายเป็นผูยิ้มยงเดียวผูกควาอยู่เนาะ สบายแล้วก <the> ัหูความกันเราจาได้ลูกเรบอกอยู่แล้วเราอายแล้วั้นขัวไปฟ้าเะยเพราะได้อยู่น้ำลูกเรา่าสบายอยากแนะนำว่าผมพ่อเอาเนาะคอยก็ว่าอยู่เร้วกลับมาปกติกน ห้ามบ่ได้พ่อเพดห้ามใบเอาก็ห้ามบ่ได้นี่ฮะทางทีมงานนั่นว่าตีก้อนพี่น้องเอ้ยทั้งสบายนั่อยากได้แห้งเดีตอนนี้ฮะแป่นะพี่น้องในบ้านนอ้พวพี่ว่าแต่นแล้ววันนี้ฮะว่างควงเน้นเอาลูกออกก้นน่องแปลนนี้เนี้ยสิบวัวกวางไก่ป่านแลวมีเอฟซีพิ่งว่าวันป้าเดินบอกระนี่ว่วงไหว่วงเงาอัดหลัก รอซาวละเป็นได้ไ่ยยังต่อไปนี้เลยคืว่าได้เดินคักดีห้อสมกับราคาเลยครับเง้าวพววครับเอม่ควเพาะว่ายูหาซิแม็คไปต่อลงอีกคูณ13 18ล้านบาทนี่คว่าโอเคยูขับกนดีได้ขับว่าได้โอเคดีงามยูอหนึ่งมากเลย่าริยูเรียว่าไก่ใ่บ้านไเนาะมันเป็นทานแล้วนี้นั้นไสลายก็ไม่มเถะดิ มันไอแห้งอยู่ดุมนะแมนมิสเตอร์มันลุกเลยครับคอยทอนเขาแมนมันลุกแล้วมันเหี่ยมนะทอนเขาทอนเขาทำอูดผึ่งบันทีฮะพี่น้องอูดผึ่งกับู่ปานบันทีฮะปานอูดผึ่งอันนี้แล้วพี่น้องคนอยากได้คนอยากมีงามแล้วนี่ก็ได้แต่นี่ยังหายมักซิปเลยหายมักซิปแล้ว เอาไหมจ๊ะขายน่องเลยพี่น้องเลยขาย่องอยากขอเงินชื่อเอ็มร้อยนบันะไปกินใบมีลูกถ้าผู่ได้่องแล้วกินเอ็มร้อยจากองปวดในลูกออกเตยจะไปกินหลายมันเกินขนาดแมนมันเกิดเลยนอนบอรับหัวใจสั้นัวใจเต้นแห้งคนบอกกินเอ็มร้อยหาชิพนะจุดไม่ปวดกระซอ เก่งไหมตัวคอนกรุ๊กกุ้สัมูดเพิงกับบป้านพี่น้องไอ้บ่าวเธออันนี้แต่คนอยากได้คนอยากนีพี่น้องไอ้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายาพอสมควรเนาะทางบ่าวของพากับจีโจ้คิปไป ก่อนพี่น้องเอ้ยผาดกดแช้กดได์กิดตามที่เก่าในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพี่พากตันใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะเบบซีเบอร์สู่คนและไว้พอกันมาในคิดต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็กล่าว่าสบายดีสวัสดีเด้อ